สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคาควายเด้อค่ะ เป็นควายตัวผู้ พิกัดก็อยู่บ้านโคกเทียม ตำบล โนนสมบูรณ์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลเด้อค่ะ เดี๋ยวทักทายพ่อเพิ่นก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พ่อหยังอะค่ะเนี่ย
พ่อยืนยงหอมครับ
พ่อหยังนะ
พ่อยืนยงหอม
พ่อยื่น
ครับ
ยงหอม
ครับ
เป็นหยังคือจะขายนี่
โอ้ยบ่มีเงินแต่งลูกไผ่นะขายเขาอะไรเพราะซ้ำนั่น
บ่มีเงินแต่งลูกไผ่สิขายควายไปแต่ง
ครับว่าขายเขาสามหมื่นตาหยังผุดชุดชนทาง
หน้าจักทงโอ้ยหน้าจักไร
เศร้าสองไร
เศร้าสองไรได้เงินจักบาท
สามหมื่นบ่เอาไว้กินแน่นะบ่มัน
อ๋อเขาเขาบ่งามเนาะปีนี้เนาะ
ครับครับยาหลาย
ขอลูกสะใภ้ไว้เท่าใดนี่
แสนสี่ท่องหนักบาทหนึ่ง
แสนสี่ทองหนักบาทหนึ่ง บ่ทันพ่อค่าดองมันบ่นี่ โอ้ยแล้วควายตัวนี้อายุเท่าไหร่
มีเข้าสี่ปีนี่
เข้าปีที่สี่แล้วค่ะเพิ่นว่าสูงประมาณร้อยสามสิบนี่แหละค่ะ
ครับ หายไปแล้วหายหลายปีเลยล่ะ
พ่อมันน่ะบ่
ครับ
แล้วโตมันนี่ได้ผสมตัวใดในคอกบ่นี่
ตัวนี้สมของอันนั้นของคุณลุงพ่อไหว
อ๋อเพิ่นเอามาผสมบ่
ครับ ก็เรียกน้ำกันเนี่ยนะ
อ๋อมันก็ผสมเอง
ครับมันสมเอง
กล้วยบานๆเฮาเด้อค่ะ จะเปิดเท่าใดล่ะคะนี่
ได้ หกสิบห้า
หกสิบห้า
ครับ
ต่อรองได้หลายบ่ค่ะ
ต่อรอง
มาคุยกันเองมาคุยเอา เพิ่นเปิดราคาหกหมื่นห้าพันเด้อค่ะ ต่อรองได้อยู่จังโทรมาคุย เพิ่นเปิดหกสิบห้านะคะหกหมื่น
ต่อรองมันได้นะ
ห้าพันบาทต่อรองราคากันได้
รองซื้อแล้วมันได้นะพอซื้อมันจะน้อยเพิ่นให้อยู่
พอได้ไปพอได้ไปเติมค่าดองกันจังหน่อย
เออนั่นล่ะนั่นล่ะพอได้อยู่แน่หามันได้บ่ได้ก็บ่ก็แล้วไป
ลูกชายเฮ็ดงานบริษัทเดียวกันกับเขา
คนละบริษัทนั่นให้กับอ้ายเอื้อยเพิ่นนั่นเอื้อยเพิ่นมาออกลูก
อันนั้นเอื้อยบ่นั่นลูกชายอายุเท่าไหร่
ครับ อยู่ยี่สิบเอ็ดบ่ฝนแม่นฝน
เอ้าบ่ทันได้เกณฑ์ทหารบ่
บ่นี่ว่าสิมาเกณฑ์ปีนี้ล่ะ
โอ้ยสิบ่ติดทหารซะบ่ล่ะ
ก็นั่นที่อะไรจังว่าอุกอังครับมันเสียหางไข่อยู่จังว่า
โอ้
ไข่อยู่
ยเพิ่นสิขายควายไปแต่งลูกสะใภ้เด้อค่ะบ้าน
โอ้ยบ่
เอาไปตืม
มือตึบเลยจะไปหาใส่ละพี่น้องก็บ่มีมีก็พอมีแต่พี่น้องให้กูบ่จะพอ
เอาไปตืมกัน
ครับ
เมื่อตืบบ่ฮู้สิหาเงินไสไปตืมค่าดอง
บ่ได้ไปหาใส่เขาซ้ำนี่แหละได้ซ้ำนี่
แสนสี่กับทองบาทหนึ่ง เป็นแสนหกแสนหกเกือบแสนเจ็ด
ก็ได้ก็เฮ็ดแล้วเขาบ่มีก็หาที่เริ่มหาที่ละตาแดงมันแล้วเจ้าเขาสิ
โอ้ลูกเพิ่นไปเฮ็ดงานกรุงเทพนำกันเด้อค่ะ สิแต่งงานเงินบ่พอ
ขายตัวไปเนาะ
ขายควายลูกไปแต่งงาน
อันสิขายหมดมันก็บ่มีเลี้ยงนะเจ้าของใครก็อยู่ซื้อ
อุ้ย อย่าขายเบิดเด้อเสียดาย
ครับ เสียดายมัน
เหลือจักโตค่ะถ้าขายตัวนี้ไป
เหลือสาม
อ๋อตัวแม่จักโต
นี่ตัวเดียวตัวแม่
นอกนั้นตัวผู้
มันตัวผู้
อ๋อตัวผู้เสือสองแล้วก็ตัวแม่อีกตัวหนึ่ง
สอง คือแม่เออลูกมันตัวหนึ่งเป็นสองนะ
เปิดในราคาหกหมื่นห้าพันนะคะ สนใจกะ มาคุยกับพ่อเพิ่นได้เด้อค่ะพ่อยืน ขอเบอร์โทรไปนำนะคะ
โอ้ยผมบ่มีหยังอยู่น้ำน้ำเมียหมดนี่มา
เดี๋ยวเบอร์โทรจะขึ้นไว้ให้หน้าจอเด้อค่ะ เพราะว่าเบอร์โทรอยู่กับแม่บ้านเพิ่นค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะสนใจก็ฟ้าวโทรมาหาเพิ่น
อันนี้เออ หามันได้ตื้มกันนะเพิ่นให้อยู่ห้าหมื่น โอค่านั่นละ
อ๋อพ่อค่ะให้อยู่ห้าหมื่นแต่อยากได้หลายกว่านั้นอยู่
ครับ
ห้องไว้หกสิบห้าค่ะ
เพราะมันผมขายสองตัวมีแต่หกสิบหกสิบนะผมเอาเลยนี่ละเขาก็มาเอาอีหลี
ค่ะ ค่ะ
สองตัว
ตัวนี้อยากได้จักหกสิบกว่า
ครับ
พอให้เขาต่อเนี่ยห้องไว้หกสิบห้า
เออเออแมน พอมัน
สนใจกะมาคุยกับพ่อเพิ่นได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณพ่อยืนหลายๆค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ